ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานี Banpong ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านก่อนลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วน ขบวนขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าห้า รับส่งผู้โดยสารสถานีต้นทางธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวน เมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร
ได้กันได้เลย
ที่สถานี นครชุมสถานีนครคลองตาคต สถานีโพธาราม เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
ไปดี